หนึ่งคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่น้องมาเข้าแปลงมันสำปะหลังคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ แล้วก็พี่น้องหลายๆพื้นที่นะครับ กำลังนะครับเตรียมดินนะครับ เตรียมท่อนพันธุ์ที่จะปลูกนะครับ เพราะว่าหลายๆพื้นที่ฝนตกค่อนข้างแฮงนะครับ แฮงพอสมควรนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้พี่น้อง ผู้ที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับ เตรียมดินเตรียมท่อนพันธุ์นะครับ ที่จะปลูกมันสำปะหลังนะครับ วันนี้นะครับพาพี่น้องมาเข้าแปลงนะครับ มาเบิ่งหัวมันนะครับ กับมันสำปะหลังนะครับ พันธุ์พวงเพชรนะครับ อายุ 6 เดือนครึ่งนะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับพามาเบิ่ง การเสียบนะครับ การเสียบมันนะครับ โดยส่วนหลายนะครับ ก็จะมีเสียบตรงกับเสียบเอียงนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมก็เลยจะพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ ว่าเสียบตรงกับเสียบเอียงนะครับ ความแตกต่างนะครับ ที่แตกต่างกันบ่นะครับ หรือบ่แตกต่างกันเลยนะครับ แล้วก็มี การตัดท่อนพันธุ์นะครับ การตัดตรงนะครับ ใช้เป็นใบวงเดือนตัดนะครับ ตัดตรง นะครับ กับการตัดอีกประเภทหนึ่งก็คือใช้แบบเป็นมีดตัดนะครับ มีดสับนะครับ ก็คือสับเอียงนะครับ หัวจะเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับ ในแปลงของผมเองนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นเสียบตรงนะครับ เสียบตรง ฝั่งขวาจะเป็นเสียบเอียงนะครับ เสียบเอียงก็ประมาณ 45 นะครับ ประมาณ 45 องศา ประมาณนี้นะครับ ประมาณนะครับ เสียบตรงก็ พยายามให้ตรงนะครับ แต่ว่าก็บ่ 90 นะครับ ก็บ่ 90 องศาเป๊ะๆนะครับ พยายามให้ตรงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ ระหว่างการเสียบตรงกับเสียบเอียงนะครับ เพราะว่ามีพี่น้องหลายๆท่านนะครับ อาจจะ เคยลองเสียบเบิ่งแล้วนะครับ หรืออาจจะบ่ทันได้ลองนะครับ คิดจะลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวมาให้เบิ่งหัวมันในแปลงของผมเลยแล้วกันนะครับ เสียบตรงนะครับ หัวนะครับ จะออกโดยรอบแบบนี้นะครับ ความดก ถือว่าเห็นได้ชัดนะครับ เห็นได้ชัด เห็นได้ชัดก็คือหัวเพิ่นจะแบะออกทั้งรอบนะครับ แบะออกรอบเลยนะครับ จะวนออกรอบนะครับ หัวนะครับ เฮาเสียบตรงๆแบบนี้นะครับ ฝั่งละสี่เหง้านะครับ ขุดไว้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ขุดไว้ให้เบิ่งเปรียบเทียบกันเบิ่งแบบจะๆกันเลยนะครับ สี่เหง้านะครับ ฝั่งละสี่เหง้านะครับ นี่นะครับ อันนี้ตัดคือตัดท่อนพันธุ์ตรงพร้อมนะครับ นี่ครับ เบิ่งฮอยแผลนะครับ ตัดตรงนะครับ แล้วก็เสียบตรงนะครับ หัวจะออกรอบแบบนี้นะครับ นะครับ สี่เหง้านะครับ หัวค่อนข้างดกแล้วก็หลายพอสมควรนะครับ ฝั่งขวานะครับ เสียบเอียงนะครับ เสียบเอียง เสียบเอียงแต่ว่าตัดตรงนะครับ นี่นะครับ แผลนะครับ ตัดตรงนะครับ เสียบเอียงนะครับ เสียบลักษณะแบบเอียงประมาณ 45 องศานะครับ นี่ครับ นะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับเสียบเอียงนะครับ นี่นะครับเสียบเอียงนะครับ หัวก็จะออกมาแบบนี้นะครับ ลักษณะการแตกหัวของเพิ่นนะครับ ก็จะออกรอบคือกันนะครับรอบคือกันแทบจะบ่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ นี่เสียบเอียงนะครับเสียบเอียงก็จะอาจจะ มีหัวแบบ ใหญ่ๆขึ้นจักหน่อยนะครับแต่ว่าความแตกต่างแทบจะบ่แตกต่างกันนะครับนี่ ให้เบิ่งสองลักษณะการเสียบนะครับในแปลงของผมเองนะครับเอามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าความแตกต่างเป็นอย่างไรนะครับระหว่างเสียบตรงกับเสียบเอียงนะครับฝั่งละสี่เหงานะครับ จากการวิเคราะห์นะครับของผมเองนะครับผม ว่าบ่ได้แตกต่างกัน บ่ได้แตกต่างกันหลายนะครับแทบจะบ่แตกต่างกันหลายนะครับบ่อาจจะบ่มีผลนะครับอาจจะบ่มีผลเฮ็ดให้ หัวมันหัวดกนะครับหัวมันหัวใหญ่นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะครับที่เฮ็ดให้มันหัวดกหัวใหญ่นะครับอาจจะขึ้นอยู่กับการเตรียมท่อนพันธุ์ของพี่น้องนำนะครับแล้วก็อาจจะขึ้นอยู่กับดินนะครับขึ้นอยู่กับความชื้นในดินของพี่ของน้องนำนะครับขึ้นอยู่กับการเตรียมท่อนพันธุ์ก็คือการ หมักนะครับหมัก ท่อนพันธุ์การแช่น้ำยานะครับนี่คือ ลักษณะการเสียบนะครับ แทบจะไม่มีผลนะครับเดี๋ยวให้เบิ่ง การตัดท่อนพันธุ์นะครับพร้อมนะครับเดี๋ยวตัดท่อนพันธุ์ก็คือมีวงเดือนกับมีดนะครับของผมก็จะมีอยู่สองประเภทนะครับเดี๋ยวหากันนะครับต้นใดที่เอามีดสับนะครับ ว่าหัวเพิ่นจะเป็นจังใดนะครับ ฝั่งนี้ก็คือวงเดือนทั้งเบิดนะครับ นี่ครับ อันนี้ เบิ่งแผลนะครับ แผลแบบนี้ก็คือ อย่างแบบนี้ก็คือใส่มีดนะครับมีดสับนะครับเดี๋ยวผมสิขูดให้เบิ่งหัวนะครับว่าหัวเป็นยังไงนะครับ สิแตกต่างกันบ่นะครับ เสียบ บ่ค่อยเอียงหลายนะครับแปลงนี้เสียบอยู่3คนนะครับเสียบอยู่3คนเพราะว่านั่งตะแกรงเสียบนะครับเอาแทรกเตอร์เข้ามานะครับเสียบ อันนี้คือใส่ เป็น มีดสับนะครับ มีอยู่มีดสับกับวงเดือนนะครับ อันนี้มีดสับนะครับเบิ่งจากแผลนะครับ จะมีผลอหย่างบ่นะครับมีดสับนะครับ ว่าบางท่านอาจจะ ว่าบ่มีผลอีหยังนะครับบ่เกี่ยวนะครับ ได้คือกันนะครับแต่บางท่านก็ ใส่แบบเป็นความประณีตนะครับประณีตตัดนะครับเพราะว่า วงเดือนตัดนี่แผลจะ เรียบสวยนะครับเราเวลาเราตัดยางก็จะออกแบบรอบเปลือกมันนะครับจะ สามารถเฮ็ดให้หัวมันดกนะครับทางคนเชื่อแบบนั้นนะครับเชื่อแบบนั้น แต่ว่าถ้าลางคนตัดใส่มีดสับก็จะมีแตกแน่นะครับแตกแล้วก็แผลอาจจะบ่สวยก็มีนะครับ ก็เชื่อว่าหัวมันอาจจะบ่ดกนะครับมื้อนี้ครับมาพามาให้เบิ่งนะครับว่า หัวเป็นจังไดนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ อันนี้ใส่มีดสับนะครับ เปรียบเทียบให้เบิ่ง สองลักษณะเลยนะครับ ตัด วงเดือนตัดกับมีดตัดนะ นี่ครับหัว ถือว่า ก็มีอยู่นะครับ หัวถือว่าดกคือกันนะครับดกคือกัน หัวดกคือกันแต่ว่าถ้านับหัวแล้วก็ อาจจะบ่ดกซ้ำเฮาเอาวงเดือนตัดนะครับอาจจะมีส่วนนะครับอาจจะมีส่วน เงาแรกนะครับเงาแรกเดี๋ยวเบิ่งอีกจักเงานะครับ นี่ครับนะข้างหน้าเลยนะครับ นี่ครับ หนึ่งแผลนะครับนี่คือใส่มีดสับนะครับแตกๆเอียงแบบนี้นะครับ ถ้าดิน ค่อนข้างที่จะ แตกนะครับหลายพอสมควรนะครับ เป็นสายพันธุ์พวงเพชรนะครับในแปลงของผมนะครับ พวงเพชรก็จะ ดกนะครับ คือดกนี่มากับสายพันธุ์อยู่แล้วนะครับความดก แต่ว่าเพิ่นก็จะหัวอาจจะบ่ค่อยยาวนะครับหัวอาจจะบ่ค่อยยาว นะครับ หัวอาจจะบ่ค่อยยาวแต่ว่าเพิ่นก็ได้เรื่องความใหญ่ความดกนะครับแล้วก็ได้น้ำหนักนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งก็ถือว่า กลางๆนะครับสำหรับมันสำปะหลังพันธุ์พวงเพชรนะครับ เป็นมันที่ ค่อนข้างที่จะลงหัวไวนะครับลงหัวไวแล้วก็หัวนี้ที่เห็นก็คือ6 เดือนครึ่งนะครับ6 เดือนครึ่ง เป็นมันที่ปลูกตอนวันที่1 สิงหานะครับ ปลูกแล้วก็ได้กินน้ำฝนสิงหานะครับสิงหากันยาตุลานะครับพฤศจิกานะครับ ปลายพฤศจิกาก็เบิดฝนแล้วนะครับแล้วก็ ลังโลเอ้ยลังแรงนะครับลังแรงใบร่วงนะครับ แล้วก็2-3 มื้อที่ผ่านมาก็ถือน้ำฝนนะครับก็เลยได้มา ขุดเบิ่งหัวนะครับ นี่นะครับ อันนี้ใส่มีดนะครับ ใส่มีดสับท่อนพันนะครับตอนเตรียมนะครับ ความดกนะครับ ความดกความหลายนะครับก็ ยังดกนะครับยังดกอยู่นะครับ อันนี้ก็ แตกต่างกันบ่หลายเลยครับบ่หลายระหว่างการใส่ มีดสับนะครับ นี่ มีดสับนะครับ กับวงเดือนตัดนะครับ ความแตกต่างก็ อาจจะแตกต่างอยู่นะครับแต่ว่าแตกต่างบ่หลายนะครับ อาจจะบ่ดกซ้ำห่อวงเดือนตัดนะครับ นี่ครับมันอาจขึ้นอยู่กับ แผลรอบนะครับอาจจะขึ้นอยู่กับแผลรอบ ท่อนพันธุ์ของเฮานะครับเพราะว่ามีดสับนะครับโอกาสที่ ท่อนพันธุ์จะแตกนะครับมีหลายนะครับถ้าท่อนพันธุ์แตกท่อนพันธุ์ซ้ำนะครับอาจจะ มองที่แตกนะครับอาจจะบ่มีหักนะครับอาจจะบ่มีรากเกิดขึ้นมานะครับแล้วก็บ่สามารถขยายเป็นหัวได้นะครับบอกง่ายๆนะครับ ก็คือเฮาวงเดือนตัดก็คือแผลจะสวยกว่านะครับอันนี้ก็ แต่อาจจะช้าแหน่จักหน่อยนะครับอาจจะช้ากว่าเฮามีดสับนะครับแล้วก็มีดสับมันสับได้หลายคนนะครับนั่งสับซอยกันนะครับ ความแตกต่างนะครับอาจจะแตกต่างบ่หลายนะครับก็ขึ้นอยู่กับความถนัดนะครับขึ้นอยู่กับความถนัดของพี่น้องเกษตรกรนะครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งแล้วครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนปรับใส่เบิ่งนะครับ กับมันสำปะหลังพันธุ์พวงเพชรนะครับอายุ6เดือนนะครับ กับการ เสียบนะครับปลูกแบบตรงกับเสียบเอียงนะครับแล้วก็การตัดท่อนพันธุ์นะครับแบบใส่วงเดือนตัดนะครับกับมีดตัดนะครับ ความแตกต่างเป็นอย่างไรนะครับก็ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับแล้วก็เอาไป พิจารณาปลูกเบิ่งในแปลงของพี่ของน้องเบิ่งนะครับครับผมมีพี่น้องหลายหลายท่านนะครับสอบถามเข้ามานะครับว่าระยะการปลูกนะครับผมปลูกอยู่ที่เท่าใดนะครับ1ไร่ใส่จักท่อนนะครับใส่จักท่อนใส่จักต้นนะครับ สำหรับระยะการปลูกนะครับผมปลูกอยู่ประมาณ60นะครับ60ถึง80เซนนะครับระหว่างต้นนะครับ60ถึง80เซนนะครับระหว่างร่องนะครับอยู่ที่ประมาณเมตร20นะครับประมาณเมตร20นะครับถ้าปลูกระยะผมนะครับ80คูณเมตร20นะครับจะใส่ท่อนพันธุ์อยู่ 1,600 นะครับ 1,600 ท่อนนะครับ 1,600 ท่อนนะครับ ถ้าสั่งท่อนพันธุ์จากแหล่งอื่นไปนะครับถ้าสั่งท่อนพันธุ์จากแหล่งอื่นไป ท่อนพันธุ์ถ้ามีความยาวนะครับเกินนะครับ เกิน80เส้นนะครับเกิน80เส้นหรือว่าประมาณเมตรหนึ่งนะครับท่อนพันธุ์นะครับซึ่งท่อนพันธุ์ส่วนหลายก็จะตัดอยู่ประมาณ20ถึง25เส้นนะครับประมาณนี้นะครับ ต้นหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณ4ท่อนนะครับต้นหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณ4ท่อนถ้าเฮาปลูกไร่หนึ่ง 1,600 ต้นนะครับ เฮาก็ หาร4นะครับหาร4ก็4 4 16นะครับ400ต้นนะครับ400ต้นนะครับก็สามารถปลูกได้1ไร่นะครับอันนี้ก็คือวิธีการคำนวณคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับการปลูกมันสำปะหลังนะครับต่อไร่นะครับแต่ว่ามันอาจจะบ่เป๊ะนะครับเพราะว่ามันเป็นระยะที่ประมาณนะครับระยะที่ผม ประมาณเบิ่งนะครับ เฮาก็ต้องเวลาเฮาสั่งท่อนพันธุ์จากแหล่งอื่นมานะครับเฮาต้องเบิ่งท่อนพันธุ์พร้อมนะครับว่ายาวส่ำใดนะครับยาวส่ำใดสั้นส่ำใดนะครับแล้วก็ต้องสั่งเผื่อไว้พร้อมนะครับสำหรับ พี่น้องเกษตรกรนะครับที่อยากจะสั่งท่อนพันธุ์เป็นต้นนะครับจากแหล่งอื่นนะครับไปปลูกนะครับในแปลงของเจ้าของนะครับ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ ครับผมสำหรับท่อนพันธุ์นะครับท่อนพันธุ์ของผมพันธุ์พวงเพชรนะครับช่วงนี้ก็มี พ่อมีนะครับพ่อมีแบ่งนะครับให้พี่ให้น้องไปทดลองดินนะครับเป็นทรงเป็นแบบกล่องนะครับทรงแบบกล่อง เป็นลังเบียร์นะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับสามารถโทรมาสั่งจองได้นะครับเบอร์โทร 0870817619 นะครับผม ครับผมสุดท้ายนี้นะครับหากพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับการ ปลูกมันสำปะหลังนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรมาสั่งจองท่อนพันธุ์นะครับหรือว่าโทรมาสอบถามข้อมูลอื่นก็ได้นะครับเบอร์โทร 0870817619 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ M-U-I Channel นะครับ ขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ